สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูน้องหมานะครับ
ไหนอยู่ไหน น้องมีกี่ตัว
4ตัว
ไหน ปาดเห็ด หูคักหูแหน่แท้ โอ้นอนแหละ พากันกินนมอิ่มแล้วเนี่ยเด็กๆ เฉาก๊วย เฉาก๊วย
เฉาก๊วย
นี่ไง หน้าคุณแม่ ลูกได้ทั้งหมด4ตัว นอนแล้ว